สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วธนาคาร กรุงไทยนะครับ อยู่ด้านล่างนะ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูได้นะครับ ช่วยน้อยช่วยมาก เท่าไหร่ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมา ตีพื้นที่นะครับ คือผมคิดว่า บ้านผมมันใหญ่ไปนะ เราน่าจะ เปลี่ยนให้มัน เล็กลงกว่านี้นิดนึงดีกว่า ผมคาดว่าน่าจะ ไม่ต้องใช้ อ่า มันใหญ่เกินไปอ่ะ อาหารกระป๋องเบียร์หนึ่ง เบียร์เบียร์ เดี๋ยวค่อย มา อ่า มาทำละกัน แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะเอาตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆต่อไปดีกว่า ถ้า เราทำอย่างนั้นนะ แบบเอ่อ แบบที่เราคิดไว้ที่แรกอ่ะ มันจะ ใหญ่ไปมั้ง ผมก็เลยจะทำอย่างนี้นะครับ จะต้องใช้เลขสิบแล้วก็ ใช้ หินสิบห้านะครับ หินแบบตัดแล้วแปรรูปอ่ะ โอเค ผมมีเยอะเลยนะ หินก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนอันนี้ ใช้ไม้ ไม้แปรรูปแล้วก็ แล้วก็ใช้ หิน ไม้แปรรูป แล้วก็ ใช้ไม้อย่างนี้ โอเคใช้ได้นะ ใช้มายี่สิบอันแล้วก็ ก้อนหินสิบอันนะครับ แล้วก็ไม้ อยู่ตรงไหนก็ได้นะ ไม่รู้ว่าจะเก็บมาพอไหมนะ เอามาอีกสองอัน อ๋อ อันนี้ ขาดหินนะครับ ห้องนี้ก็จะเสร็จแล้ว ตอนแรกที่คิดว่า เออ จะทำแบบใหญ่อะ คือเรากลับกลับมาแล้วเราก็มาคิดใหม่นะว่า เฮ้ย มันใหญ่ไปหรือเปล่า โอเค ต่อไปก็ใช้ไม้ ไม้โอ๊ก แล้วก็ก้อนหินยี่สิบอันนะครับ ใช้กี่ก้อนเนี่ย ก็ไม่รู้นะ ไม้โอ๊กเราพอมีนะครับ รถเราเดี๋ยวค่อยย้ายไปก็ได้นะ เพราะมันยัง สร้างไม่เสร็จง่ายๆหรอก หิวข้าวเหรอ คือทำแค่ห้องเดียวนะ โอ้ เราน่าจะสร้างประตูตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก สร้างมาแล้วอะ ในห้องเรา จะได้หาอะไรมาวางได้นะครับ ขอดูก่อนนะครับ นี่ขนาดว่าเก็บมาเยอะแล้วนะ ยังสร้างได้แค่ห้องเดียวเอง ต่อไปก็ อืม ที่อาบน้ำต้องอาบข้างนอกนะครับ กินน้ำได้ อ๋อโอเค น่าจะได้นะ แล้วถ้าเราสร้างตรงนี้อีกล่ะ นะ สร้างมาตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สร้างตรงนี้ดีกว่า อีกสามช่อง เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ไม้ ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ผมแบบ เอามาเยอะๆไว้ก่อนนะ ผมขี้เกียจนับไง ใช้เลขสิบ แล้วก็หิน กินน้ำ กินน้ำ แล้วก็ หิน หินแล้วก็ ไม้ ไม้แบบเหลาแล้วนะครับ หินหินหินหมด เรายังไม่รู้นะว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะใช้ไปหมดจังเนี่ย โอ้โห ใช้ไปก็เกือบหมดนะครับ ลองวิ่งไปดูดิ เออ โอเคนะ ถ้าทำแบบ ไม่มีอะไรกั้น มันจะดีนะ ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ประหยัด การ การหาไม้โอ๊กอ่ะ มันหายากนะครับ และหินผมก็หมดแล้วด้วย เห็นป่ะ หมดเลยนะ เดี๋ยวต้องหาของมาใหม่นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ